วันนี้เจ๊จะมาพูดถึง สาม เหตุผลที่คุณควรเล่น Transformers Beast Alliance เดี๋ยวจะอธิบายรวมข้อดีกับข้อเสียไปเลย ข้อที่ หนึ่ง ดีไซน์ โดยจะมาดูกันที่รายละเอียดก่อน รายละเอียดในของเล่น Transformer ในยุคปัจจุบันนั้นค่อนข้างเยอะ บางตัวทำมาดี บางตัวทำมาชวนเหวอ แต่ต้องบอกว่ารายละเอียดในของเล่นยุคปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ ในไลน์ Beast Alliance ก็ทำ detail ออกมาได้ดีตั้งแต่หัวจดเท้า ซึ่งข้อเสียมันก็มี และข้อเสียอยู่ที่ดีไซน์ เพราะเป็นการดีไซน์ที่ต้องรองรับกับการสวมใส่ Beast Armor ดีไซน์รูปร่างในบางจุดมันก็เลยดูแปลกๆ เช่น และ แต่ก็มีบางตัวนะที่ดีไซน์ดูดี อย่างเช่น Primal ตัวนี้ ข้อที่ สอง การแปลงร่าง ขึ้นชื่อว่า Transformer มันก็ต้องแปลงร่างได้อยู่แล้ว โดยในไลน์ Beast Alliance นั้นการแปลงร่างจะไม่ซับซ้อน พับตรงนี้หมุนตรงนั้นเก็บตรงนั้นหน่อยก็แปลงร่างเป็นรถได้แล้ว แต่ข้อเสียมันก็มีสำหรับหุ่นบางตัว เช่น ตัวนี้ข้อเสียเด่นมากเดี๋ยวจะพูดอีกที ข้อที่ สาม ลูกเล่นการใส่เกราะ Leo Prime กับ Skull Crusher ตรงหน้านี้ไม่สามารถแปลงร่างเป็นหุ่นได้ แต่หน้าที่ของ สอง ตัวนี้ก็คือการเป็นเกราะให้กับหุ่นตัวนั้นๆ การแปลงร่างไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่ามันง่ายมาก พับๆหมุนๆไม่กี่จุดก็ได้แล้ว แล้วในส่วนหางของทุกตัวจะเอามาเป็นอาวุธถือได้ บางตัวก็น้ำหนักเบา บางตัวก็น้ำหนักเยอะ ดีไซน์ของหุ่นบางตัวเลยต้องรองรับกับน้ำหนักของเกราะด้วย ข้อที่ สี่ อันนี้แถมจุดขยับ เนื่องจากลายนี้เป็นของเล่นราคาค่อนข้างถูกจุดขยับจะดูไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดจะเป็นบอจอยกันทั้งนั้นเลย ซึ่งก็เข้าใจได้ในกรณีที่ของเล่นมันมีลูกเล่นเยอะ แต่มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่น่าเสียดายที่สุดนั่นก็คือ คือแกควรจะดูดีกว่านี้นะ Primal และนี่ก็คือทั้งหมดของ สาม เหตุผลที่คุณควรเล่น Transformers Beast Alliance เอาจริงๆมันก็แล้วแต่คนชอบนะ ส่วนตัวเจ้ชอบมากเพราะว่าลูกเล่นมันเยอะ คลิปนี้เป็นรีวิวจากผู้ใช้จริง เอาไว้ใช้ประกอบการตัดสินใจของแต่ละคน ใครชอบก็จัด ใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ให้กันด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้ะ